ค่ะ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่องบองจิ๊ คนสุรินทร์อีกแล้วครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราไม่บอกนะ แต่เรากำลังจะเก็บ
ได้อะไรมานี่ มาเจอของชาวบ้านนี่มัน <laughs> มาเก็บ มือเร็วจังเลยนี่
อ้าวจะเหลือเหรอ
รีวิวให้ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างนี่
กำลังจะเก็บมะเขือ
มะเขือโอ้ย มองไปรู้สึกเหมือนไม่เห็นมะเขือเลยทำไมหยิบได้หลายลูกแท้
อุ้ยนี่เยอะมากเลย
เอ้าต้นแค่นี้เยอะนี่นะ
ค่ะเยอะมาก
นี่โอ้เยอะนะครับนี่
อุ้ยเดี๋ยว คันอะ
คันนี่ก็ค่อยมันมีอันนี้ได้
อุ้ยคันอะ อันนี้
กะเพราป่าครับ
กะเพราป่า
จอกสีม่วงนะ อันนี้ก็มะเขือแล้วเนี่ยมะเขือเทศอ่ะมะเขืออะไร
มะเขือเปราะเหมือนกันแต่ยังเล็กอยู่เนาะ
มะเขือเปราะ อุดมสมบูรณ์นะแถวนี้ วันนี้เรามารีวิวสวนหน้าบ้านนะครับ
มาดูเงาะ
อันนี้เงาะครับกำลังขึ้นครับขอจองไว้ก่อนฮะ
<laughs>
นี่เงาะ
ขอจองได้อะดู
เต็มต้นเลยเงาะ
เดี๋ยวพระสิ่งที่อยาก
อันนี้ก็เป็นพลูนะครับพลู เป็นพลู แล้วก็เดี๋ยวในป่าข้างล่างเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเนาะเยอะเลย นี่มีมะละกอด้วยครับ ในป่ามะละกอเยอะมากครับผมปลูกยังไงก็ขึ้นเนาะดินดีครับนี่ให้ดู ลูกมะละกอ โอ้ยอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวให้ดูวิถีชีวิตบ้านๆนะครับเดี๋ยวคุณนายมาแล้ว นี่ครับผม signature เอาใครเอาสังกะสีมาใส่ให้เนี่ย
ไหนอะ
นี่เมื่อก่อนมาตอนนั้นมีสังกะสี นี่ครับกำลัง
เราไม่ต้องถ่ายตรงนี้
นี่เลยครับ
อ่ะน้องแซมเปิดกันเลยค่ะ
มะละกอต้นนี้ครับผม ถ้าสุกนี่บอกเลยนะครับไม่ต้องกินครับผม <laughs> อยู่สูงมาก อยู่ต้น
น้องแซมจมูกโด่งขึ้นโด่งขึ้นนะนั่นน่ะดังต้มน้ำ
ข้างล่าง อันนี้เราทำกับข้าวแบบธรรมชาตินะครับใกล้ชิดธรรมชาติดู ข้างล่างก็เป็นธรรมชาติแบบ
แล้วก็
ทุกอย่าง ปลูกเองอะไรเอง
นี่
อันนี้เราไปไหนเราก็ต้องใช้ปลาร้านี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนดอยนะครับ <laughs> ไม่ได้
เราอยู่บนดอยเรามาบ้านน้องแซม
เนี่ยน้องแซมครับ คนเหนือก็จะขาวๆ
<laughs>
ดูขาวครับ
น้องแซมเอาน้องน้ำ
น้องนา
เอาน้องนาเหรอ
น้องนา น้องนาฝั่งนี้ก่อน <laughs> น้องนากูเขินกล้องครับผมน้องนา เนี่ยเด็กขยันครับผม เอาละครับตอนนี้ก็มี คนนำทางเราแล้วนะครับจะไปหาหน่อไม้ต่อครับอยู่ติดกับบ้านเลย ค่อยลงนะครับคุณนาย
อันนี้
เลยกิ้งตกเขา
สิ่งที่อยากจะบอกคือกระชายป่า
ไม่ใช่ป่ามันเยอะมากนี่
กระชายป่าเยอะมาก เยอะมาก
เยอะมากธรรมชาติมากครับผม
นี่กะ ไม่กินไม่กินแต่
ครับความชันของบ้าน นี่ ชัน
กระชายป่า
อยู่แบบ คนป่า เดี๋ยวให้ดูต้น <laughs> ต้นอะไรนะต้นกล้วยสูงมากครับผม สูงมาก สูงจนอยู่ข้างบนนู้นนะครับผม ต้นกล้วยเนาะครับผม
นี่ไอ้ต้นอันนี้ก็เยอะเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคล้ายๆกับ
สุดยอด
คล้ายๆกับเผือกอ่ะไม่ใช่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
นี่ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหนึ่งกอแล้วครับผมใกล้บ้านเลย
เอากอเดียวก็ได้
หน่อไม้
อ๋อจับเลยเนาะ
อ้าวจับปัดเลยค่ะ
อ๋อนี่เนาะ
เอาเนี่ยอันนั้นละ
จ้ากอนี่แหละ
โอ้ ลูกใหญ่แม่ จัดการครับ จัดการเลย
ได้แค่ดอเบ
จัดไปครับผม จวบ
ปาด
จวด อันนี้หน่อกำลังแบบเนาะ
โอ้
หวานๆเลย
โอ้
โน
โอ้ยุงกัด
วะ
หน่อหวานใช่ไหมแม่
โนวะ
หน่อหวาน
โอ้ยุงกัด
โอเคหักเลย อึ๊บ
เดี๋ยวต้มน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวพี่ไปต้มค่ะ
อุดมสมบูรณ์เนาะ ขนาดอยู่ใกล้บ้านนี่
โอ้จงคิด
โอ้
ขึ้นแล้ว
อ้าวตายไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ไหวไปแล้วครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ว่าจะแน่
โยมีไปแล้ว
หน่อเยอะครับเดี๋ยวรอให้มันโตเนาะนี่เยอะมากครับผมนี่ แบบเยอะเยอะมากหน่อนี่ฝั่งนู้นก็มีไหนแม่ ดูหน่อย นี่ครับ
พอได้เนี่ยก็
เป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับใครรู้ก็เนาะนี่พบว่ามีเยอะมากนี่ ตัวนี้ก็ใช่ครับ ครับผม ไหนโอ้ไปฟังฝั่งนู้นครับ ทำอย่างดีครับ
ฮะ
<laughs> ได้เล็กนิดเดียวก็ยังดีครับ นี่มียางผักกูดครับ ยอดผักกูดสุดยอดนะฮะ
ที่น่าก็ลอง
นี่ครับ บานๆเนาะ บรรยากาศ สุดยอดครับผม นี่ เนี่ยมะละกอต้นนี้เดี๋ยวจะให้ถ่ายข้างล่างนะ ปื๊ดขึ้นไปครับ ต้นสูงมากมะละกอ โน่นครับผมสูงมาก นี่ครับอันนี้ทำอะไรครับ
คั่วต้มขนมจีนค่ะ
นี่ครับสุดยอดแต่เมื่อกี้นะเอาสัก 2-3 ลูกก่อนครับที่จริงมีหลายลูกเนาะ
เอาแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวเนาะ
หน่อหวาน แต่แกงใส่แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้าใส่อะไรใส่อีสานเนาะแกงให้คนทางนี้กินครับว่าชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะครับผมครับผม ข้าวปุ้นครับต้มเสร็จแล้วครับผมเมื่อกี้ข้าวปุ้นแห้งเนาะ
เอาใส่เข้าไปในก่อนก็ได้
เอามาต้ม
มา
โหน้องเอาน้องเส
ใส่ลงไปในน้ำเลยครับ
ใส่เข้าไปในน้ำเลยก็ได้อุ้ยล้นแล้วลูก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับข้างล่างเรามีที่กรอง2ชั้นครับ กรองธรรมชาติ นี่ก็ข้าวปุ้น
เดี๋ยวเทก่อน
เทน้ำทิ้ง
เดี๋ยวเอานะให้พี่
นี่ครับบรรยากาศตูโฮมครับผมเดี๋ยวตำส้มตำนะครับเดี๋ยวบรรยากาศ มาลงไป วิวเขียวขจีมากครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตำอะไรครับ
เอา
ตำแตงเนาะ นี่
จำแตงค่ะ
พริกดูพริกนี้บอกเลยซื้อมา15 บาทได้เยอะมากเมื่อกี้อันนี้10 บาทนะครับนี่ ซื้อมาในเมืองแต่แม่บอกว่าซื้อมาทำไมข้างล่างเยอะแยะ เดี๋ยวคืนนี้ไปหากบนะครับ
ลูกเป็นเอาพอไหม
ไปหาเขียด
พอค่ะ
สูตรนี้ไม่ใส่กระเทียมนะครับ อันนี้ตำให้กับ น้องแซมกินนะครับคนแถวนี้กินนะครับ ว่า ส้มตำอีสานสูตรอีสานเราเขาจะ ทานแล้วรสชาติเป็นยังไงเยี่ยมหรือเปล่านะครับ นี่มะเขือส้มแถวนี้
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มาก ใหญ่เกิน <laughs> ใหญ่เกินจนน่ากลัว
ใหญ่จนแบบ
แต่ก็อร่อยนะ จริงๆลูกเดียวก็พอเลย
อืม
โอเคโอเคเดี๋ยวมันจะเยอะไปแล้วมันจะมีกลิ่นเยอะเกิน
ลูกใหญ่ก็พอแล้ว
ล็อบบี้ครับ ส้มตำเราต้องมาถึงเหนือครับผม
พี่จีชำนาญการนะคะ
คนมาถึงเหนือครับให้คนเหนือได้ชิมครับผม
ให้คนเหนือชิม
ว่าเป็นจังไดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
คนไรที่จุยไอ้
มะนาวครับ
ที่วางเจ๊ปีเจ๊ปีปัตตาวีนะคะ
มะละกอมี2ลูก
แล้วตอนนี้ก็ไทยบอลสับยำเราคิด
พอดีเลย
ปฏิกับไปเดียวเนี่ย
แกงส้มมะละกอ
ไปเลยจะวิ่งกัน
แกงส้มฝั่งนี้เขากินไม่ค่อยเป็น
รถเริ่มจากปฏิกับไปเดียวเนี่ย
เหรอ
รถเดี๋ยวเขาโอ้ยเขาไปเด็กเขาไปเด็กไง
ท้องเสีย เขาไม่ค่อย กินไงกินแล้วมัน
ไป
ต้องเปรี้ยวมากนะ แบบแต่งเปรี้ยวมากมันแซ่บ นี่ครับบี้ครับกินมาโอ้แต่มะนาวน้ำมันเยอะเนาะ
อืม
ซื้อก่อนมะนาวนี่
ก็ซื้อไงไอซื้อมา
อ๋อ
มี
น้ำเยอะมะนาวก็มี
มี
ตามสูตรครับตามสไตล์เนาะน้ำปลาปลาร้าผงนัว
ไม่ต้องกลัวเค็มเพราะว่าแตงมันไม่เค็ม
คุณไหนที่มาอย่าง
ปลาร้าสิริพรครับผมจั่วลงไปครับ <laughs> จั่วจวนจริงนะเกือบหมดขวด ก็ซีมครับตอนนี้ซีม
เราพี่เราค่อยคุณเห็นเราตัวเรา
ผงนัวไปเรียบร้อยนะเราใส่ตั้งแต่แรกๆครับ
อ่ะน้องแซม
ครับตอนนี้ก็จวดลงไปครับ ก็ถ่ายดูบรรยากาศเมื่อกี้เนาะเก็บนมลงไม้เดี๋ยวตอนเย็นเราอีกสัก เวลาหนึ่งเดี๋ยวจะทำนี่ แกงไตปลาให้กินเนาะ เคยกินแกงไตปลาไหม
ยังได้ไม่เอาหมูบ่ล่ะ
เหมือนจะเคยได้ยินนะคะเหมือนจะเคยกิน
เออกิน
อาหารใต้
อยู่ค่ะ
อาหารใต้จะเผ็ดๆเลยเผ็ดร้อน
ออกก็
เคยกินแกงปักใต้เหมือนกันค่ะปักใต้ใส่หน่อไม้นะคะ
วง
เผ็ด
เดี๋ยวพี่จะ
ไม่ได้อะไรนั่นตัดออกมาคนแต่
โอเคอันนี้ก็จั่วเลยนะครับ
เลย
ที่จริงแตงเราก็ไม่ได้คลุกเยอะเนาะตามเยอะไปเดี๋ยวมันจะน้ำไม่เยอะ แซ่บๆครับอันนี้ก็ sample กันเนาะแบบ ให้แบบลิ้มลอง
แค่เมาโค้ง
มาเมาให้ไหล
แกเมาโค้ง
ไม่เลยแล้ว
โอ้ย
เจอไปไหนเขาบอกว่าพันกว่าโค้งเจอมาเป็นหมื่นเลย
เออมาเดียว
<laughs> ตั้งแต่นู่นแหละครับ
เราไม่เอามือมาที่สิ
หลายๆภูเขาเลย
เยอะ
อืม
ทาเลยจั่วลงไปครับ
เฮ้ยสี
อีสานจวดจัด นี่ครับ
สุดยอด
แน่นอนมีขนมจีนด้วย โอ้โห
ไม่ได้ต้มไข่เลย
แตงตามแตงกินกับตามแตง อันนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว
กลัวคนเก็บ
มาตู้โฮมกันตู้โฮมก็คือมาร่วมรับประทานด้วยกันครับ งานนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่า อากาศร้อนไม่มีใครไปซื้อให้ครับ ทุเรียนครับ
เดินทางไม่ไหว
ตา
เรียบร้อยครับ
ชับไอ้ของคือเราเอามาใส่ให้เป็นเรื่องอะไรอยู่
ไอเฮ็ดไก่น้ำบุญได้มือได้เด็ด
ใช้มือนะเป็นปกติของธรรมชาติของการรับประทานอาหารอีสานเนี่ย
อร่อย
อ่ะน้องหยิบเองเลย
กินปลาร้าหอมมาก
เนี่ย มา
กินเลย
เอาครับเรียบร้อยครับ รับประทานเลยครับผม
ใช้มือน่าอร่อยกว่า
ใช้มืออร่อยกว่า
ใช้มือนะแซ่บ นี่ครับ
พอไปประชุมที่พัทยาที่ก่อนเนี่ยนะ
ที่แล้วคะ
เรียกไปกินข้าวต้มมันใช้ตะเกียบ
อืม
ใช้ตะเกียบแล้วพ่อกินไม่เป็น <laughs> ฝั่งนี้ออกชอคนเดียว
ใช่เหรอข้าวต้มเขาต้องเป็นช้อนนี่
ใช่ช้อนหมดแล้ว
ข้าวเปล่าหรือเปล่าข้าวเปล่าที่เราใช้ตะเกียบ
เออใช่ป่ะ
เออดูแล้วนะ ที่ก็
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใส่ผงนัวไปกี่ถุงครับ
เมาโค้งหายเมาเลย
นะอ๋อไม่ได้เจอผงนัวนี่ให้เมาเลยใช่ไหม เดี๋ยวฝั่งนี้ครับ
น้องเอาตา
แซมครับชิมให้ดูนะครับอย่าปิดคลิปแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ ตัว
อร่อย
ชิมหรือเปล่า
หอมหอมปลาร้า
แล้วทำไม ทำได้อย่างนั้นอร่อยทำได้ไหมนะโดนบังคับ
อืมไปแล้วถือไว้เนาะ
แซ่บมาก
อร่อยแต่ทำนะ
อ่ะ
มาวิตาไกมาอร่อยจ้าลอยไปเนี่ยอะไร
ไหนให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ฟันก็ไม่มียังจะกินส้มตำอีก
เออมอตาดอกนะเออโอเคไป้
โอ ยคนเหนือเห็น ลูกโดดครับโยนทิ้ง <laughs> โยนทิ้งเลยไม่คิดเลยครับ
พริกไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดสลัดสลัดเราแต่สลัดเขาเผ็ดมาก
แล้วฟ้าป่าเลย
อืมได้มาแล้วดิ
อืม
เนี่ยมันด้วยนะ
ใช้มือใช้มือ
เดี๋ยวไป
ตักน้ำมันราด
จอมาแล้วหลับ
แซ่บ กินแม่กินเลย
อ๋อแต่ละดิ
อีกา
อ้าวน้องนาครับ รับประทานครับผม คนฝั่งนี้เขาจะกลัวกล้องนิดนึงครับ
น้องเกรงใจเหรอ
แซ่บ มันเป็นยังไงอาการ
ที่ชอบอะไรที่
ได้ไหม
หอมปลาร้ามากค่ะ
นู้นกูล่ะ
อย่าร้องไห้ได้อย่าร้องไห้
ที่มาปะ
ได้ฮะ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ต่อ
ไม่เผ็ดพริกไม่
อืม
นัวๆ
เผ็ด
ลำก็ครับ
พอดีเลยค่ะ
ปะปะปะตาเฮ
<laughs> ลำก็ครับ
เฮ้
เผ็ด
เผ็ด
<laughs> คำแรกเลยเผ็ด บอกเลี้ยวกินกับนี่กินกับขนมนี่
ไม่
กินกับขนม ลำ
ไม่อย่าใส่อะไรนะใส่น้ำเยอะ ถ้าไม่เผ็ด
เนาะบรรยากาศประมาณนี้ครับ
พี่ว่า พี่ว่าไม่เผ็ด
ที่จริงมันไม่ค่อยเผ็ดหรอกครับแต่สำหรับคนเหนือนะเขาไม่รับประทานเผ็ด
พอดีเลยค่ะ
นี่ดูสีสัน
โอ้โหพริกเป็นเม็ดเลยอ่ะ
ทางเหนือเขาทานไม่ค่อยเผ็ดแต่เราเนาะเอาตามรสชาติสไตล์เราที่แรกว่าจะ เอาอ่อนๆนั่นแหละแต่ เราไม่ใช่สไตล์ ดูเป็นตัวอย่างนี่ กินแบบนี้ถูกต้องอันนั้นนี่ยังไม่ถูกต้องนะที่จะต้องใช้มือ แต่ถ้าเป็นนั้นก็ไม่ว่ากัน
ไม่ค่อยถนัด
แล้วก็จวดเข้าไปครับ เห็นหน้าบรรยากาศประมาณนี้นะครับเนาะแต่ให้ดูบรรยากาศ ประมาณนี้ นี่กับกินกับบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆครับผม
เจ๊แบบนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ กินคู่กัน
บ้านๆทีนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะประเดิมก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราทำกิจกรรมแบบ
เข้ากัน อืม อร่อย
เจ๊
ให้เห็นกิจกรรมแบบชาวบ้านบนดอยเลยเนาะครับผมสวัสดีครับ